อ่าข้อ ยี่สิบเอ็ด นะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบหก x เป็น สองร้อยสิบหก ใช่ไหม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบห้า y เป็น หกเจ็ดห้า ให้หา x ลบ y กำลังสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอา หนึ่งจุดสอง ไปคูณใช่ไหม หนึ่งจุดสองศูนย์ ไปคูณ ของ สามสิบหก x ของก็คำว่าของก็คือคูณถูกไหม แล้วก็ สองร้อยสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ y สี่สิบห้า y เป็น หกเจ็ดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอา หนึ่งจุดห้า ไปคูณ สี่สิบห้า y เป็น หกเจ็ดห้า เนาะ ตัดไปเนาะ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง ได้ฝั่งโน้น สมการแรกนะ หนึ่งจุดสอง ไปหาร สองหนึ่งหก ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม แสดงว่า x ก็เป็น เอาสามหกไปหาร หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เป็นห้า ใช่ไหมคะ เอา หนึ่งจุดห้า ตัด กับ หกเจ็ดห้า ก็จะเป็น สี่สิบห้า ใช่ไหม ไอ้ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ เรียกว่าเป็นสิบ อ่ะ x ลบ y กำลังสองก็เป็น ห้าลบสิบกำลังสอง ก็คือลบ เก้าสิบห้า